สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไป ฟังเสียงยักษ์ในใจตัวเรามากขึ้น หัวข้อที่จะพูดวันนี้คือ เราแค่รักความสงบ หรือกำลังหนีจากบางอย่างในใจ จิตวิทยาของคนที่เลือก เงียบ แทนพูดออกมา คุณเคยเป็นไหมครับ ความรู้สึกโล่งใจแบบแปลกๆ ตอนที่เพื่อนร่วมงานเดินมาชวนไปกินข้าวเย็นหลังเลิกงาน แล้วเราหาเหตุผลปฏิเสธได้อย่างแนบเนียน หรือความรู้สึกที่เมื่อเสียงแจ้งเตือนกลุ่มสนทนาดังขึ้นมาไม่หยุด ใจเรามันกลับรู้สึกหนักขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ทั้งที่ในนั้นก็มีแต่เรื่องตลกขบขัน คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าคุณชอบผู้คนนะ คุณรักเพื่อน คุณรักครอบครัว แต่การต้องอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆสักพักใหญ่ ๆ มันเหมือนมีบางอย่างในตัวคุณ ค่อยๆถูกสูบออกไป มันไม่ใช่ความเบื่อครับ มันคือความเหนื่อยครับ เหนื่อยแบบนอนพักผ่อน แปด ชั่วโมงก็ไม่หาย มันคือความรู้สึกที่อยากจะปิดสวิตช์โลกภายนอก ดึงปลั๊กทุกอย่างออก แล้วขอกลับไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเงียบๆ ที่ไม่มีใครต้องการอะไรจากเรา ไม่มีใครคาดหวังคำตอบจากเรา บางครั้งแค่การต้องคิดว่าจะต้องพูดอะไรต่อ หรือต้องยิ้มตอบกลับไปอย่างไร ก็ใช้พลังงานมหาศาลแล้ว ถ้าคุณกำลังพยักหน้าตาม หรือรู้สึกว่าหัวใจมันบีบตัวเบาๆ ราวกับมีคนมาพูดความลับในใจของคุณ คุณไม่ได้แปลกครับ และในวันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมบางคน หรืออาจจะเราหลายคนถึงต้องการพื้นที่เงียบๆ ต้องการการอยู่คนเดียวมากกว่าคนอื่น และทำไมยักษ์ในใจของเราถึงมักจะกระซิบข้างหูเราเสมอว่า การที่เราเป็นแบบนี้มันผิดปกติ ผมเชื่อว่ามีภาพจำที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ภาพของการไปงานเลี้ยง งานสังสรรค์ หรือแม้แต่งานรวมญาติ ทุกคนหัวเราะ พูดคุยเสียงดัง ดูมีความสุข แต่ตัวเรากลับรู้สึกเหมือนมีกำแพงใส ๆ กั้นอยู่ เรายิ้ม เราพยักหน้า เราพยายามมีส่วนร่วม แต่ลึกๆแล้วเรากำลังนับถอยหลังครับ นับถอยหลังว่า เมื่อไหร่จะสามทุ่ม เมื่อไหร่จะถึงเวลาที่ขอตัวกลับบ้านได้โดยไม่น่าเกลียด หรือภาพที่เราแกล้งทำเป็นยุ่งมากๆ ก้มหน้าก้มตาทำงาน เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงการต้องไปนั่งกินข้าวกลางวันกับกลุ่มใหญ่ ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบพวกเขานะครับ แต่การต้องสนทนาเรื่องทั่วไป หรือที่เรียกว่า small talk มันรู้สึกเหมือนการวิ่งมาราธอนทางอารมณ์ บางคนเลือกที่จะใส่หูฟังอันใหญ่ ๆ เดินไปไหนมาไหน ทั้งที่ในหูฟังนั้นไม่ได้เปิดเพลงอะไรเลย มันเป็นเพียงสัญลักษณ์บอกโลกว่า ตอนนี้ฉันขออยู่ในโลกของฉันก่อนนะ อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันเลย มันคือความรู้สึกผิดครับ ความรู้สึกผิดตอนที่เราปฏิเสธคำชวน แล้วยักษ์ในใจก็เริ่มทำงานทันที แกมันแย่ แกมันไม่รักเพื่อน แกมันเข้าสังคมไม่เป็น ความรู้สึกผิดตอนที่เราอยากกลับบ้านก่อน ทั้งที่งานเลี้ยงเพิ่งเริ่ม คนอื่นเขายังสนุกกันอยู่เลย ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ เราหลายคนใช้ชีวิตโดยแบกความรู้สึกผิดนี้ไว้ เพียงเพราะธรรมชาติของเรามันโหยหาความเงียบ โหยหาการอยู่คนเดียว เราถูกสอนมาว่าการมีเพื่อนเยอะ การเป็นที่รัก การเข้าสังคมเก่ง คือความสำเร็จ ดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตรงกันข้าม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกความเงียบมากกว่าเสียงดัง ยักษ์ในใจที่ถูกสังคมหล่อหลอมมา ก็จะชี้หน้าเราทันทีว่า แกมันล้มเหลว เราไม่ได้รู้สึกแบบนี้คนเดียวครับ มีคนอีกมากมายบนโลกใบนี้ ที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกเดียวกันนี้ในทุกๆวัน
ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะถอดรหัสเรื่องนี้ เราต้องเข้าใจคำว่า พลังงานก่อนครับ ในทางจิตวิทยา มนุษย์เรามีวิธีการชาร์จพลังที่แตกต่างกัน ลองนึกภาพว่าเราทุกคนมีแบตเตอรี่ส่วนตัว คนกลุ่มหนึ่งที่อาจถูกเรียกว่า extrovert หรือคนที่เปิดรับโลกภายนอก แบตเตอรี่ของเขาจะถูกชาร์จ เมื่อได้เจอผู้คน ได้พูดคุย ได้สังสรรค์ ยิ่งเจอคนเยอะ แบตยิ่งเต็ม แต่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจถูกเรียกว่า introvert หรือคนที่หันเข้าหาโลกภายในครับ แบตเตอรี่ของพวกเขามันถูกใช้เมื่อต้องปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกครับ การพูดคุย การยิ้ม การตอบสนอง ทุกอย่างดึงพลังงานออกไป จนกระทั่งแบตเตอรี่กระพริบเป็นสีแดง และวิธีเดียวที่จะชาร์จแบตเตอรี่ของพวกเขากลับคืนมาได้ ก็คือการอยู่คนเดียวเงียบๆ มันไม่ใช่ความชอบหรือไม่ชอบ แต่มันคือความจำเป็นของระบบประสาทครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ระบบประสาทของพวกเขาอาจจะไวต่อสิ่งเร้ารอบตัวมากกว่าคนทั่วไป ลองนึกภาพว่าถ้าคนปกติมีตัวกรองเสียง กรองแสง กรองอารมณ์ของคนอื่น ห้า ชั้น แต่คนกลุ่มนี้อาจจะมีตัวกรองแค่ชั้นเดียวหรือสองชั้น ดังนั้นเสียงที่คนอื่นได้ยินว่าปกติสำหรับเขามันคือเสียงตะโกน แสงไฟในออฟฟิศที่คนอื่นว่าสว่างดีสำหรับเขามันจ้าจนแสบตา และที่สำคัญที่สุด อารมณ์ของคนรอบข้าง ความตึงเครียดในที่ประชุม ความเศร้าของเพื่อน พวกเขารับรู้มันได้ง่ายกว่า และลึกกว่าคนอื่น เหมือนฟองน้ำที่ดูดซับทุกอย่างเข้ามา โดยที่เขาเองก็ไม่ต้องการ เมื่อทุกอย่างมันทะลักเข้ามามากเกินไป สมองและร่างกายก็จะส่งสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดครับว่าหนีไป ปิดสวิตช์เดี๋ยวนี้ หาที่ปลอดภัย และที่ปลอดภัยที่ว่านั้นก็คือ การอยู่คนเดียวเงียบๆนั่นเองครับ มันคือโหมดป้องกันตัวเองครับ ดังนั้นการที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า อยากอยู่คนเดียว มันไม่ใช่ว่าคุณอ่อนแอ หรือผิดปกติ แต่มันเป็นสัญญาณที่ปกติมากๆ ที่ร่างกายกำลังบอกคุณว่า เจ้านาย ตอนนี้สิ่งเร้ามันเยอะเกินไปแล้ว ได้โปรดพาฉันกลับไปพักก่อน การที่เราชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ มันจึงไม่ใช่การหนีสังคมครับ มันคือการกลับมาดูแลตัวเอง มันคือการบำรุงรักษาระบบประสาทที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งวันครับ
ที่ผ่านมา เราอาจจะเฆี่ยนตีตัวเองบ่อยเหลือเกิน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกความเงียบ ยักษ์ในใจก็จะโผล่มา พร้อมกับเสียงที่คุ้นเคยทำไมไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขาทำไมปรับตัวไม่ได้ ต้องพยายามสิ อย่าทำตัวอ่อนแอ เสียงนี้มันดัง เพราะสังคมมักจะให้รางวัลคนที่กล้าแสดงออก คนที่เสียงดัง คนที่ปรับตัวเก่ง แต่วันนี้ผมอยากให้คุณลองมองในมุมใหม่ครับ การที่คุณรู้ตัวว่าพลังงานของคุณกำลังจะหมด และคุณเลือกที่จะถอยกลับมาชาร์จพลัง นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอเลยครับ แต่นั่นคือความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง นั่นคือความรับผิดชอบต่อสุขภาพจิตของตัวคุณเอง และนั่นคือความกล้าหาญครับ กล้าหาญที่จะไม่ฝืนในโลกที่ทุกคนบอกให้เราต้องฝืน กล้าหาญที่จะรับฟังเสียงร่างกายของตัวเอง แทนที่จะฟังแต่เสียงความคาดหวังของคนอื่น การอยู่คนเดียวของคุณ มันไม่ได้ไร้ค่านะครับ ความเงียบไม่ได้แปลว่าว่างเปล่า แต่ความเงียบคือพื้นที่ครับ เป็นพื้นที่ที่สมองของเราจะได้จัดเรียงความคิดที่ยุ่งเหยิง เป็นพื้นที่ที่หัวใจของเราจะได้ประมวลผลอารมณ์ที่ถูกดูดซับมาทั้งวัน และเป็นพื้นที่ที่เราจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดที่สุด ไม่ใช่เสียงของยักษ์ในใจ ไม่ใช่เสียงของสังคม แต่เป็นเสียงความต้องการที่แท้จริงของเรา รู้ไหมครับว่าการที่เราถอยกลับมาอยู่เงียบๆ มันไม่ใช่การทำเพื่อตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะกลับออกไปให้ผู้อื่นได้อย่างมีคุณภาพ เมื่อแบตเตอรี่ของคุณเต็ม เมื่อนั้นคุณถึงจะสามารถเป็นผู้ฟังที่ดีให้เพื่อนได้ เมื่อแบตเตอรี่ของคุณเต็ม คุณถึงจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้ เมื่อแบตเตอรี่ของคุณเต็ม คุณถึงจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยใจที่สงบและมั่นคงขึ้น ดังนั้น อย่ารู้สึกผิดเลยครับ ที่คุณต้องการเวลาอยู่คนเดียว นั่นอาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณมอบให้ตัวเอง และมอบให้โลกรอบตัวคุณก็ได้ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ผมอยากชวนคุณคิดต่อนิดหนึ่งครับ ว่าที่ผ่านมา เราละเลยสัญญาณเตือนของร่างกาย และฝืนตัวเองบ่อยแค่ไหน เรายอมให้ยักษ์ในใจที่ชื่อว่าความคาดหวังของสังคม มาบอกเราว่า การพักผ่อนของเรา การอยู่เงียบๆของเรา คือความขี้เกียจหรือความล้มเหลวมานานแค่ไหนแล้ว การบ้านทางคิดของเราในวันนี้เรียบง่ายมากๆครับ ผมอยากให้คุณลองออกแบบช่วงเวลาชาร์จพลังของคุณเอง มันไม่จำเป็นต้องเป็นวันหยุดยาว หรือการไปเที่ยวไกลๆ มันอาจจะเป็นแค่ สิบห้า นาทีหลังกลับถึงบ้าน ที่คุณจะขอตัวเข้าห้อง เปลี่ยนเสื้อผ้า นั่งนิ่ง ๆ หายใจลึกๆ โดยยังไม่จับมือถือ ยังไม่เปิดทีวี หรืออาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงในคืนวันศุกร์ที่คุณล็อกคิวให้ตัวเองว่า นี่คือเวลาอยู่กับฉัน คุณจะอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือแค่นอนมองเพดาน โดยไม่ต้องรู้สึกผิดว่าทำไมไม่ออกไปข้างนอก ลองหามุมปลอดภัยของคุณให้เจอครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกบนโลกข้างนอกมันดังเกินไป เมื่อไหร่ก็ตามที่แบตเตอรี่ของคุณเริ่มกระพริบ ให้คุณพาร่างกายและหัวใจกลับมาที่มุมปลอดภัยแห่งนี้ แล้วกระซิบบอกยักษ์ในใจของคุณเบาๆครับ ไม่เป็นไรนะ นี่ไม่ใช่การหนี นี่คือการดูแล และฉันสมควรได้รับการดูแลที่ดีที่สุด แล้วคุณล่ะครับ มีมุมปลอดภัย หรือวิธีชาร์จพลังแบบไหน ที่คุณใช้ดูแลหัวใจตัวเอง ในวันที่โลกรอบตัวมันดังเกินไปบ้างหรือเปล่า ลองใช้เวลาเงียบๆ อยู่กับคำถามนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ